สวัสดีปีใหม่ใช้ไลกว่าเดิม เพิ่มเติมคือรถเยอะมาก ว้าว อาณาจักรวิชิตชอบคันไหนมาจองได้เลย ใครที่กำลังมองหารถอยู่ ให้เราเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลคุณเรื่องรถนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวน้องคาเดียจะพาไปชมรถกันตามมาเลย
Escape and fly away tonight.
มาที่โซนแรกกันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนรถเก๋ง ต้องการใช้งานแบบไหนเลือกได้เลย และนี่ก็จะเป็นในส่วนของโซนรถกระบะ มีทั้งแคป4ประตู กระบะโฟร์วีลก็มีนะ รถสร้างงานสร้างอาชีพ รถตู้ รถรั้ว รถตู้ทึบ รถห้องเย็น จัดได้เลย ง่ายๆ ออกรถกับเราใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ถ้าคุณสนใจอย่าลืมทักหาเราได้ที่เพจนี้ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างได้เลยค่ะ บ๊ายบาย